สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ซึ่งเป็นคอนเทนต์คอนใจกับการติ่งของคุณก้าวกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่สองแล้ว บอกเลยว่าคลิปการติ่งเนี่ยจะมาตามปริมาณแต้มบุญ ปริมาณแต้มใจที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือจบกิจกรรมนี้ก็คือไปทำบุญต่อแหละ เออ เพราะว่าจะไปเติมแต้มบุญว่าสั้น อ่า สำหรับคลิปนี้จะมา recap โมเมนต์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก้าวเนี่ยได้เป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมลักยิ้มเสี่ยงทายที่ทางบ้านเบสลักยิ้มเนาะจัดขึ้นมา ซึ่งรางวัลก็คือได้ขึ้นไปไลฟ์บน TikTok พร้อมกับ อ่า พี่เป็นต่อแล้วก็พี่ลิซ่าจาก Insight Entertainment นั่นเอง เออ ทีนี้มา recap โมเมนต์ให้ฟังว่าวันนั้นตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นของจริง ตื่นเต้นตั้งแต่แบบก่อนหน้านั้นหนึ่งวันแล้วอะ ตื่นเต้นแบบไม่มีเหตุผล ทั้งๆที่ตัวเองก็อ่ะเคยวิดีโอคอลไปแล้วรอบนึง ถ้าใครได้ตามคลิปก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าเคยวิดีโอคอลไปแล้วรอบนึงเนาะ แต่เนี้ยมันก็จะมีความแตกต่างไปอีก เพราะว่ามันเป็นไลฟ์ มันก็จะมีคนอื่นมาเห็น มีคนอื่นมาดูอะไรเงี้ย ถ้าเป็นตอนรอบที่แล้วมันเหมือนมันเป็นวิดีโอคอลเนาะ มันก็จะมีแค่เรากับเขาที่รู้ว่าโอเค วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์การพูดคุยวันนั้นมันมีอะไรบ้าง แต่พอมันเป็นครั้งนี้มันก็จะแบบตื่นเต้นหน่อยๆ ทีนี้ประเด็นคือมันไม่มีการ brief อะไรมาเลยค่ะทุกคนว่าจะให้ขึ้นไปพูดในหัวข้ออะไร เราทำอะไรได้บ้าง กี่นาที กี่คำถามอะไรเงี้ย เราเพิ่งมารู้หน้างานวันนั้นเลยด้วยซ้ำพร้อมกับผู้โชคดีอีกสี่คนนะคะ อ่ะ มันก็คือภาพนี้นี่เอง ซึ่งจุดพีคมันพีคตั้งแต่แรกเริ่มเลยทุกคน
เราแอบคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะ
อุ้ยจริงหรือเปล่า <laughs>
เราเราเคยเราเคยเจอกันที่ไหนวิดีโอคอลครั้งที่แล้ว
อุ้ย
ใช่ค่ะทุกคน เราเสียอาการเพราะปอตอจำเราได้จากวิดีโอคอลครั้งนี้นี่เอง คลิปนี้เคยลงไปแล้วนะ ไปตามดูกันได้นะจ๊ะ
โอเคโอเคยอมแล้วว่าความจำแม่นจริงโอเคโอเค
วันนี้แต่งเพลงอะไรมาครับ
<laughs>
แซวแรงมาก <laughs> เราก็คือเสียอาการไปเลย เพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วความตั้งใจก่อนที่จะกดขึ้นไปไลฟ์เนี่ย เราเซตไว้ในหัวแล้วว่าเราจะทำเนียน เราทำเนียนเหมือนแบบว่า อุ๊ย เพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะ ไม่รู้เลยว่า เอ่อ เคยคุยกันมาแล้วนู่นนี่นั่น แบบเป็นแฟนคลับหน้าใหม่ค่ะ ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเลยว่าสั้น ที่ไหนได้โดนพี่เป็นต่อนะคะ ทักตั้งแต่แบบยังไม่ทันทำอะไรเลย แค่แบบขอโทษที่เน็ตขิดแค่นั้น แล้วก็อ้าว โดนทักเฉยว่าคุ้นหน้าคุ้นตาอะไรอย่างนี้ กลายเป็นว่าจับโป๊ะนะคะ ไม่ทันที่จะได้แกล้งต่อว่าเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็เลยกลายเป็นความประทับใจอันแรกเลยคือพี่เป็นต่อจำเราได้นั่นเอง อืม ทีเนี้ยเขาก็เลยให้เราเริ่มถามคำถาม คำถามแรกเราก็เลยถามเกี่ยวกับแบบให้แนะนำเพลงให้แฟนคลับหน่อยอะไรหน่อย อ่ะ พี่เป็นต่อก็แนะนำไปนู่นนี่นั่น แต่ประเด็นคือเรารู้สึกเราอะเราคาดเดาเองว่าไลฟ์เนี้ยคนมาดูพี่เป็นต่อน่าจะเยอะ แต่เราก็ไม่อยากให้พี่ลิซ่าเหงาไง มันก็เลยมีอยู่โมเมนต์หนึ่งที่เราอะเห็นพี่ลิซ่าเต้นท่ามูเตลู มันก็คือโมเมนต์นี้
นั่งฟังอยู่เยอะอยู่พอสมควรก็อาจจะมีแบบพวกของพิกซี่หรือว่าแบมหรืออะไรอย่างงี้ใช่มูเตลูเออ
ใช่ค่ะทุกคน เราก็เลย entertain พี่ลิซ่าในการเต้นมูเตลูเป็นเพื่อนเลย เพราะเราไม่อยากให้เขาเหงา <laughs> ทีนี้ recap moment ต่อมาที่เราประทับใจอย่างหนึ่งเลยก็คือ ตอนที่พี่ลิซ่าตอบคำถามเรื่องเพลงของเราเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เหมือนแบบอวยยศอะเนาะ เพลง I Like You Summer ว่าสั้น เราก็เลยทำการชงโมเมนต์อวยพี่เป็นต่อไปอีกหนึ่ง
คนเสื้อม่วงใน เอ็ม วี น่ารักมากเลยค่ะ ได้ได้ดู เอ็ม วี ไหมคะ ใช่ค่ะคนเสื้อม่วงน่ารักมากเลยค่ะงงมากแบบดูครั้งแรกแบบโอ้ เยี่ยม
เขาเข้าขากันจังเลยนะ
จะว่าไปเรานี่มันอวยเก่งกันเนาะ เออ <laughs> ทีนี้โมเมนต์ต่อไปคือเราถามคำถามพี่เป็นต่อว่าเราอยากได้คำเอาไปเขียนเพลง ซึ่งขอเป็นเหมือนคำของสองสิ่งที่มันแยกจากกันไม่ได้ ประเด็นคือเราได้คำตอบสุดจึ้งจากพี่ลิซ่าว่า
เป็นต่อกับพี่ปื้มค่ะ
เก่งนะ เออ
ทุกคนในแท็กต้องอวยยศแล้วนะคะ
เก่งจ้า
น่าสนใจมาก
เราเราทำการบ้านอยู่นะ เราเหมือนเรารู้ว่าเขาแต่งเพลงอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เออ
อย่า spoil โอเค
แน่ไม่วายยังโดนแซวเรื่องทำเพลง <laughs> รอบนี้พี่เป็นต่อนี่คือแซวเราเก่งมากค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชอบ ชอบโดนแซว โดยเฉพาะโดนพี่เป็นต่อแซวเนี่ยยินดี <laughs> แถมยังได้เหมือนลูกคู่ชมโมเมนต์ปลื้มเป็นต่อเนาะ เอาจริงๆนี่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ยิน เอ่อ การชมปลื้มเป็นต่อเกิดขึ้นในไลฟ์ครั้งนี้นะคะ แต่ก็ได้โมเมนต์หนึ่งกลุ่ม ได้เห็นคนเขินหนึ่งกลุ่ม ก็คือเป็นอันยืนยันได้ว่าปลื้มเป็นต่อนี่คือเพื่อนสนิทชั้นสูงอย่างแน่นอน สูงมาก สูงงง สูงแบบ นี่เหรอเพื่อนสนิท อุ๊ย ไปต่อดีกว่า <laughs> ทีนี้หลังจากนี้มันก็จะเป็น โมเมนต์ปกติทั่วไปแล้วค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากแล้ว แล้วก็ เราอะอยากได้รูป ซึ่งเราก็เลยทำเป็นเหมือนสองนิ้วขึ้นมา
เออในโซเชียลต่างๆได้นะ โอเค อย่าลืมแคปเอาไปเล่นกันเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
บ๊ายบายัค่ะ
บไว้เจอกันใหม่นะครับ
มันก็เลยกลายมาเป็นรูปนี้ค่ะทุกคนนะ อ่าตอนคอรอบที่แล้วอ่ะพี่เป็นต่อเป็นคนชวนเราแคปรูป ตอนแรกเราก็เกือบลืมเหมือนกันว่าแบบ เอออยากได้รูปเนาะก็เลยรอบที่แล้วพี่เป็นต่อช่วยเตือนว่าเออแคปรูปกันไหมพอมารอบนี้พี่เป็นต่อไม่ได้พูดอะไรเรื่องของการแคปรูปแต่เป็นเราเองอะทำสองนิ้วขึ้นมาเพราะว่าเราอะได้ยินเขาพูดคำว่าแคปเราก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยอยากได้รูปจังก็เลยทำเป็นสองนิ้วขึ้นมาซึ่งถ้าใครได้ไปดู เอ่อคนที่เอาคลิปไลฟ์วันนั้นมาลง YouTube ไว้อะก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นคนที่สอง สาม สี่พี่เป็นต่อชวนแคปรูปหมดทุกคนเลย <laughs> มีเราไม่ได้ชวนเพราะว่าเราเป็นคนชิงขอก่อนนั่นเองเหมือนประมาณว่าอุ๊ยช่วยเตือนอย่างหนึ่ง ก็โมเมนต์ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะสำหรับ กิจกรรม TikTok Live วันนั้นเนาะที่เกิดขึ้นซึ่งก็ได้เป็นผู้โชคดีอีกแล้วนี่ได้ขึ้นไปไลฟ์นะคะครั้งหน้าจะมีโมเมนต์อะไรอีกจะได้ทำคลิปนี้อีกเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับแต้มบุญแต้มใจอย่างที่บอกไปเนาะคลิปเรื่องของการติ่งจะมาตามปริมาณแต้มบุญที่เกิดขึ้นนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เสมอเลยนะคะครั้งหน้าจะไปติ่งเรื่องอะไรอีกจะมีโมเมนต์จากผู้จากการเป็นผู้โชคดีอีกไหมฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย